สวัสดีครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากร้านหน่อยครับแม่ค้าครับเชิญฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะฝากร้านหม่าล่าชาลีด้วยนะคะ อยากให้อยู่ต่อก็ฝากกันนิดนึงนะคะ ช่วยกันดูแล รักษาความเป็นหม่าล่าไว้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย จดจำแล้วก็มาซื้อกันนะก่อนที่มันจะกลายเป็นตำนาน
อืม
อยากให้มันอยู่แบบ ชั่วลูกชั่วหลานนะคะ
อืมอืมยังไงครับแม่ค้าวันนี้
พูดถึงเรื่องอะไร
เรื่องรถเลย
ขายของหรือว่าเรื่องรถ
เรื่องรถเลย
อ๋อเรื่องรถเลยนะมันหยุดไม่ได้จริงๆมันหยุดไม่ได้ที่จะต้องเสริมเติมหล่อเนี่ยให้กับ
อืม อืม นี่
สุขเสมอของเรา
อืมแล้ววันนี้เราจะทำอะไร
เดี๋ยววันนี้ วันนี้เราจะเสริม
หล่อเพิ่ม
หล่อเพิ่ม
อืม อ้าวแล้วแล้วไม่เห็นเอาไปไหนอ่ะเราจะขายของไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไปไหน วันนี้เนื่องจากวันนี้
จะทำเองเหรอ
ไม่ทำเองด้วย
เอ้า
ไม่ทำไม่ทำ
อืม
ฉันไม่มีปัญญาทำอะไรทั้งนั้นค่ะ
<laughs> ทำอะไรไม่เป็น
ฉันต้องขายของด้วย
อืม
แล้วก็ไม่มีเวลาถึงขนาดนี้ต้องเอารถไปให้ที่ให้ร้านเขาทำให้
อืม
เรารออย่างเดียว เดี๋ยวเขามา
รอ เดี๋ยวเขามาทำให้
เดี๋ยวเขามาทำให้ เราไม่ต้องไป
เฮ้ย เออ
ไปเลยไหมเสียเวลา
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีบริการทำถึงที่ อยู่ตรงไหนก็ทำได้
ว้าว
โอ้โห
สุดยอดอยู่สุไหงโกลก
สบาย ก็ได้
<laughs> นะ
ไกลปะล่ะ ไกลปะเลย
นะ
ต้องโทรถามผมก่อนเขาไหวเปล่า
อ๋อ
อ่าถ้าทำไม่ทำไม่ไหวเดี๋ยวเขาส่งคู่มือไป
เออ
แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพเดี๋ยวเขาทำได้
อืม
เขาทำได้เขาเขามาทำให้ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ตรงไหนก็โลกเลยเขาส่งคู่มือแล้วก็ส่งวิดีโออะ
เออ
สอนทำไปให้
เออ
อ่ะเดี๋ยวรอดูวันนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวรอดูกันนะจ๊ะว่า อะไรที่จะมาเสริมเติมหล่อให้กับ
สุขเสมอ
สุขเสมอของเรา
อืมไปแต่ตอนนี้ไปขายของต่อ
จะไม่ขายใครเขาล่ะ มีใครให้ขายล่ะ มาแล
เร็วจัง้อะ
วมาแล้วนี่
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมที่เราโทรคุยกับเขาแต่ที่เขาบอกให้พี่เขาอยู่อ่อนนุชนะ
จากจากที่เขาบอก พี่เขามา พี่เขามาจากอ่อนนุช
ใช่แล้วเขาก็มาหาเราเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมง
อ่ะก็รับไปรับเลย
ขับซะเร็วเลยมั้ง ว้า
พี่ต้น
สวัสดีค่ะพี่ต้น
นี่ครับบริการนอกสถานที่
ใช่บริการรักษาสถานที่บริการทุก
แต่จะทำอะไรเดี๋ยวมาดู นี่พี่ก็ยกเครื่องมือมาพร้อมเลยนะ
ใช่คือเขามาติดตั้งให้พร้อมเบ็ดเสร็จไม่ต้องแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเรามีหน้าที่คือ
อืม
จ่ายเงินแค่นี้
จ่ายเงินรอ
รอแล้วก็จ่ายเงินแค่นั้นแหละ
อืม
ช่างของเรามาแล้ว
อืม
พี่ต้น
นี่พี่ต้นครับกำลังติดตั้ง
มาถึงทำเลยอ่ะ เป็นผู้พันทำเพลงเลยก็ทำเลยอ่ะ
รีบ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 
<laughs> บ้านไกลเวลาน้อยเนาะ
รีบ เอแน่
ตอนนี้เขากำลังรื้ออยู่
<laughs>
รื้อทั้งคันเลย
เดี๋ยวนั่งกัน
ขายแค่นิดเดียวแต่รื้อทั้งหมดเลยนะ
<laughs> วันนี้เราติดอะไรครับนุชชี่ครับ
วันนี้เราจะมาติดชิว
ชิล แม่
ชิวของรถ
เอ๋อขออนุญาตหยิบเลย อะไรอะไรกันเลยว้าวนี่คือที่เรา
นี่
สั่งครับ
สั่งมา
เป็นสี
สีอะไรอ่ะสีชาเหรอ
สี สีชา ใช่ไหม
ชา
ใช่ไหมพี่
พี่ผมสั่งสีชาเนาะ
ชาครับ
ชา
มีเล่นแบบสีชามี
ชา
ชุด
สีชานี่ชาอะไรอ่ะ ชามะนาวหรือว่าชาอะไร
สีชาชลบุรี
อะไรนะ
หนองมน
อ๋อสีสีราชาอ๋อ อ๋อได้เรื่องสีราชาไงเหรออ๋ออันนี้สีคือสีราชาเฮ้ยไม่ใช่อสมมนเฮ้ยไม่ใช่
เออ สีชา เหรอ อันนี้พี่ต้นมีมีกี่แบบนะครับ
นี่ติด
ของของพี่
ผมมีสองแบบครับพี่
สองแบบ
อ่า ตัวนี้จะเป็นชิวทรงต่ำ
อ่าอันนี้ทองต่ำ
อ๋อ
แต่ถ้ายาวจะเป็น
ทรงสูงแบบรถพี่
เท่าหมด
อืม
อ๋อ
แต่ว่ามีหลายสีพี่
ก็คือสามารถเลือกสีได้
ได้ครับ
อืม
อันนี้คุณคุณประโยชน์ของมันมันช่วยเลยพี่
อ่า ถ้าเป็นตัวนี้นะพี่มันจะเป็นกึ่งสปอร์ตกึ่ง
อ่าฮะ
touring นิดๆ
อ่
อ่าฮะ
แต่ว่ามันเรื่องลมอ่ะ
า ครับ
มันจะได้แค่มันห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าแบบขี่ในเมืองนะพี่นะ
อืม ครับ นี่ครับไม่ต้องไปไหนครับ ขายไป ติดตั้งไป คนส่วนใหญ่เขาจะสั่งกันแบบไหนพี่ แบบยาวหรือแบบสั้น
อ่า ถ้าส่วนมากเขาจะใส่แบบแบบสั้นพี่แต่ถ้าแบบใช้แบบ
แบบสั้น
touring เดินทางไกลนะเขาจะเน้นทรงสูงพี่
ฮะ อ๋อ ถ้าสูงมันดีกว่ายังไงอะพี่
สูงมันเรื่องเรื่องลดแรงปะทะลมพี่
อ๋อ
ครับ แต่ว่าข้อเสียในเมืองร้อนพี่เพราะว่าลมไม่เข้าตัว
อ๋อ ใช่ อืม ก็แล้วแต่คนที่จะใช้งานนะพี่เนาะ
ครับพี่
แต่ที่แน่ๆคือมันได้เทแล้วล่ะหนึ่ง
ถูกต้อง
<laughs> แล้วไอ้นอกสถานที่นี่พี่ไปไกลสุดได้เท่าไหร่ครับพี่หรือว่ายังไง
ไปยันปทุมพี่
โอ้โห
คลองสองคลองสาม
ปทุมเลย อืม
เป็นคนบ้าขับมอเตอร์ไซค์
คนบ้าขับรถ <laughs> อืมก็ดีได้ไปเจอลูกค้าด้วยนะพี่นะ
บ้าขับรถพี่ ครับ
แล้วถ้าเกิดไปไกลๆอย่างนี้พี่คิดค่าบริการอะไรยังไงพี่บอก
อะไรครับ
หมายถึงมีค่าบริการอะไรไหมครับพื้นที่ไกลๆ
ไม่มีพี่
เหรอฟรีหมดเลย
ติดตั้งฟรี
ยังไงก็ลองโทรถามพี่เขาดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นเพจพี่เขาให้ พี่เป็นแอดมินด้วยใช่ไหมฮะ
ผมเป็นแอดมินของกลุ่มแกรนด์ฟีลาโน่ทัวริงขับ
อ่า
นะ
ใครที่ขี่ฟีโน่เที่ยวอะไรอย่างนี้นะพี่สามารถเข้าไปดูได้
ใช่ครับพี่แล้วก็ สายแคมป์สายทำบุญพี่
นะ เดี๋ยวเราน่าจะได้มีโอกาสได้ไปกับพี่ด้วย
ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวหาวันว่างๆก่อน อันนี้ติดยากไหมพี่ ต้องต้องบอกก่อนถ้าเกิดคนที่ไกลๆอยากจะสั่ง ชิลของพี่ไปติด
ฝึกยากไหม
ครับ
แบบวิธีติดตั้งอะพี่
ใช่วิธีติดตั้ง
อ่าผมมีวิดีโอคลิปให้ดู
อ่าครับ
ที่ติดตั้ง ก็ง่ายๆพี่แต่ แต่ก็ต้องนิดนึง
ต้องทำความเข้าใจนิดนึง
ต้องดูใช่พี่
อ่าต้องทำความเข้าใจนิดนึง
หนูมีที่ไหนแล้วพี่มาเก็บค่าคุ้มครองเงี้ยหนูจะได้อะไร
ผมอันนี้มันเป็น เรื่องของคุณนะครับไม่เกี่ยวกับผมแต่ว่า
หนูก็ไม่เห็นพี่มาคุ้มครองเลยหนู เพราะนั้นหมากัดหน้าร้านอ่ะหมากัดหนูหน้าร้านพี่ไม่เห็นมาคุ้มครองหนูเลย
อันนั้นมันไม่ได้อยู่ในความคุ้มครองของผม
พี่ยืนดูปล่อยให้หมากัดหนูอ่ะ
อันนั้นพี่คุ้มครองไม่ไหวพี่ก็กลัวหมาเหมือนกัน
ไหนบอกว่าพี่ พี่คุ้มครองอ่ะพี่เก็บค่าคุ้มครองอ่ะพี่ก็ต้องคุ้มครองด้วยดิวันนั้นหมากัดหนูพี่ยืนดูมองอ่ะพี่มอง พี่ยืนดูมองมองหมาหมากัดหนู เอาวันนี้ยังขายไม่ได้เลย
โอเค จะขายได้ก็โทรบอกนะเดี๋ยวมาเก็บ
ได้พี่
ช่วยช่วยกัน
มีอะไรมีอย่างอื่นและที่โอเคไหมคะ
ไม่เอาดีกว่า เจ๊คุมงานเหรอเจ๊
ทำงาน เจ๊ต้องลงมาคุมเอง เหมือนเธอสงสัย
ไม่ทำอะไร พี่พี่เขาทำได้มาทำอะไร
ก็มาคุมงานไง ช่วย
เออช่วย เหมือนเกะกะเลยวะ
สู้สู้พี่ต้น
อ่าสำรวจ นี่คือรถของช่าง
โอ้โห
ของพี่ต้นนะครับที่มาทำให้
โคตรเท่เลยอ่ะ
อย่างเอ๊ะ
อย่างหล่ออ่ะ ดูดิ
อะไรบ้างอ่ะอ๋อนี่ไงที่เราไม่มี
อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยไม่ไม่ไม่
ก็กัน
ไฟเลี้ยวเหรอ
กันลมไงใช่ไหม
มันเหมือนไฟเลี้ยวเนี่ยมันมีแบบ
เออมันไปเลี้ยวด้วยเหรอ
เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วกูเก็บเงินแล้วกู
เอากูเสียเงินอีกแล้ว
ดูดิเขามีไฟเนี่ยไฟแบบสองทางนี้ด้วยนะ มีแบบ
อืม
วิทยุ
คีบฉลามเหรอ
เออเหมือนรถอะเหมือนรถยนต์อะ
จริงปะ
ใช่
คนพูดอะไรเราเชื่อหมดเลยแล้วเนี่ย
วิทยุ เออ เออ
โอ้ยกระจกเขาหล่ออ่ะ
ฮะ
กระจกอ่ะ เฮ้ยดูการเท่ดีว่ะเออว่ะ
มันจะเท่จังวะ
นี่ไงตัวการเนี่ยที่เราบอก
ค่าอะไรอ่ะ
นี่เอาไว้ติดพวกเนี้ยวางของล็อกเนี่ย
อ๋อ
เออประโยชน์ของมัน
อ๋อต้องซื้อก้านนี้เหรอ
ใช่คือการนี้เราก็ซื้ออะไรพวกนี้ที่สามารถเป็นขาจับได้
อ๋อ
อืม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว อืมเข้าเลยนะ
บอกให้พี่เขารอจนกว่าเราจะขายของแล้วเอาเงินให้เขาได้นะ ต้องให้เขารอจนกว่าเราจะได้ยอดนะ
อืม
ไม่งั้นเขากลับไม่ได้นะ ไม่มีเงินจ่ายนะ
อ๋อ อันนี้เรียบร้อยแล้วพี่
ครับ
เสร็จเรียบร้อย โอ้สวยเลย พี่ต้นของพี่ต้นมีราคาแล้วเท่าไหร่บ้างนะครับแบบนี้
อันนี้
อันนี้
ชิวชิวต่ำพี่
ครับ
ราคาอยู่หนึ่งพันห้าสิบบาท
หนึ่งพันห้าสิบบาท
ส่งฟรีครับพี่
อ่าถ้าส่งส่งฟรี
สูงจะเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทส่งฟรีพี่
โอ้ เดี๋ยวกันนิดเดียว
กรุงเทพติดตั้งฟรี
อ๋อถ้าส่งส่งฟรีแล้วถ้าเกิดในกรุงเทพก็ติดตั้งฟรีอีก
ใช่พี่
ครับผมไปถึงนู่นเลยครับปทุมปทุมนู่นเลยได้หมดเลย
ไปหมดพี่ถ้าอยู่ใกล้ๆ
ใช่ครับพี่เขาบ้าขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ของพี่ต้นมีช่องทางตรงไหนบ้างพี่สั่งซื้อ
อ่าเพจผม อะไรแต่งมอเตอร์ไซค์ครับหรือว่า
อืม
ที ที Shop
ครับ
หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือ แกรนด์ฟีลาโน่ทัวริงขับ
อ่าในกลุ่มนะครับ
อ่าใช่ฮะ เพราะผมเป็นแอดมินที่นั่น
อ๋อ โอเคครับนี่ใครอยากได้ชิลเท่ๆอย่างนี้ก็ติดต่อพี่เข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ
ราคาถูกมากแล้วก็อีกอย่างหนึงถ้าในกรุงเทพก็ฟรีด้วยติดตั้งฟรีด้วย พี่เขามาติดตั้งให้เลยนะครับ
เท่ไหมคะ
เท่ไหมครับ ชิลใหม่พี่เท่ไหมครับ
เท่ครับ
<laughs> คนทำมาหากิน เรียบร้อยครับเจ๊ครับ
พี่ต้นอย่าเพิ่งไปจนกว่าหนูจะขายของแล้วเอาเงินให้พี่ได้นะ
อ่าสมมุติหลังติดตั้งนะฮะถ้าแบบชิวมันขยับ
ฮะ ครับ
หรือว่าลูกค้ามองแล้วมันไม่ตรงเงี้ย
ฮะ
จะมีสองตัวนี้
ครับ
คือเป็นประแจเบอร์สอง
อืม
ขันด้านขวา
เดี๋ยวขวา
ตัว L เนี่ยแล้วเราขันใช่ไหมครับ แล้วเราขันเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันจะหมุนตามให้เราเอามือ ดันไว้หน่อย
อ๋อ
แล้วหมุน เพราะว่าระยะชิวอ่ะถ้าสมมติเราไม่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 ดึงเลย
ครับ
เราหมุนไปเนี่ยชิวมันจะเอ็นไปฝั่งนู้นหมดเลย
อืม ครับ
เราหมุนขวาตัวนี้ชิวไอ้ตัวนี้จะบิดไป
ครับ แล้วก็มือล็อกไว้
เราต้อง ล้างไว้พี่ แต่ถ้าสูงต่ำ
อ๋อ
น็อต ไขควงครับสี่ตัวนี้
ครับ อืม
ค่อยๆคลายแล้วก็ยกขึ้นได้
อืม
ชอบสูงชอบต่ำ
ครับ ถ้าเกิดใส่ไปสักระยะโดนลมโดนอะไรมันอาจจะมีการขยับนิดหน่อยก็
ได้
สามารถขยับตามที่พี่บอกได้นะใช่
ใช่
อืม
แต่ว่าอันนี้รับประกันไม่มีซีดครับ
ไม่มีซีดเป็นอะคริลิกใช่ไหมพี่
ไม่ซีด ใช่ครับพี่
อืม